สวัสดีครับ พบกับลุยด๊ะครับผม วันนี้ก็มายามบ่วง เก็บกู้บ่วงเหมือนเดิมครับ หมายข้างคลองครับผม ติดตามกันเลยครับ ว่าจะมีผลงานไหม มันลากครับ แต่ไม่ตีครับ ไม่ตีครับผม มาแล้วครับ มันมาแล้วครับผม ไอ้สวยครับ ตีไม่พลาดครับ ไอ้ตัวนี้เข้าหัวพอดีเลย ไอ้นี้ไม่ตีครับ ตามกันเลยครับผม ครับ ข้ามคลองมาแล้วครับผม มาดูที่สวนครับ อ้าว มาแล้วครับผม อีกหนึ่งแต้มครับ อีกหนึ่งแต้มครับผม มดเยอะครับ ไหน หนูรุ่นครับ เก็บพักนึง แป๊บนึงครับ ผมเก็บแป๊บนึง มาอีกแล้วครับ ติดๆ กันเลยครับผม หนูรุ่นครับ มดเยอะครับผม กลางตัวครับ <coughs> อีกแต้มครับ ติดๆ กันเหมือนเดิมครับ นี่เป็นหนูท้องขาวครับผม เก็บแป๊บนึงครับ เข้ากลางตัวครับผม ใช้เหยื่อขี้ใต้ครับ ครับ อันสุดท้ายครับผม จะมีผลงานไหม โอ้ครับ ได้ครับผม ตัวยังใหญ่เลยครับ ไซส์บิ๊กเลยครับ ยอดเลยครับ หมายสุดท้าย อันสุดท้ายครับผม ไซส์ใหญ่ครับผม หมดแล้วครับ ไปสรุปผลงานกันเลยครับ สรุปผลงานกันเลยครับผม กับเหล็กครับ ได้มา 7 แต้มครับผม เหยื่อขี้ใต้ครับ ฉีดด้วยน้ำหอมครับ เหยื่อขี้ใต้ ผมปั้นเป็นก้อนครับ ผูกกับเหล็กไว้ ใช้ได้ทั้งปีครับ ถ้าไม่ขาด ถ้าไม่หายครับ ถ้าหนูไม่กัดกิน ก็ใช้ได้ทั้งปีครับ ได้มา 7 แต้มครับวันนี้ ก็ขอบคุณมากครับ ที่สำหรับที่ติดตามรับชมครับ ช่องลุยด๊ะครับ ทั้ง FC ทั้งเก่าทั้งใหม่ ก็ลาด้วยผลงาน 7 แต้มครับผม สวัสดีครับผม